สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักและก็ผู้ปกครองทุกคนนะครับ นี้ก็มาพบกับคุณครูอนันต์แพทยานะครับ ซึ่งเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสี่ทีวิถีนะครับสำนักการศึกษาเทศบาลนครยะลานะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เหตุการณ์สำคัญของ โรงเรียนและชุมชน เรื่องการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนนะครับ ในหน่วยแรกคลิปแรกก็จะเป็นเรื่องของศักราชนะครับ ที่ได้ดูไปแล้วนะครับ เรื่องของศักราช มาตรฐานการเรียนรู้แล้วก็ตัวชี้วัดมันมีอะไรบ้างนะครับ มาตรฐาน ก็คือสอเสือ สี่ จุดหนึ่ง เข้าใจความหมายความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบนะครับ ตัวชี้วัดก็คือ ปอปลา จุดสามทับสองนะครับ แสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน โดยระบุหลักฐานและแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับ โรงเรียนและชุมชนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็มีสามข้อด้วยกันนะครับ สามข้อนั่นก็คือ สามด้านนะครับ ด้านความรู้ วงเล็บก็ตัว เค ด้าน กระบวนการด้านทักษะก็ วงเล็บตัว พี แล้วก็ด้าน เจตคตินะครับ เรื่องของคุณธรรมความซาบซึ้งก็ ตัว เอ นะครับ ด้านความรู้ว่านักเรียนสามารถตรวจสอบเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนจากหลักฐานและแหล่งข้อมูลในอดีตและปัจจุบันได้นะครับ ส่วนด้านกระบวนการก็นักเรียนสามารถค้นหาหลักฐาน และแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สำคัญของโรงเรียนและชุมชนได้นะครับ ส่วนด้าน เจตคติ นะครับ ความซาบซึ้งนี่ก็นักเรียนสนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของ โรงเรียนที่ตนเองศึกษาอยู่นะครับ อันนี้นี่มีคำถามเนี่ยเข้าเนื้อหาแล้วครับ นี่มีคำถามว่าทำไมนักเรียนจะต้อง สืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนด้วย มันเป็นประวัติมันเป็นลำดับครับ คือจุดมุ่งหมายเนี่ย ตามจุดประสงค์เลยนะครับว่าต้องการให้นักเรียนเนี่ยต้องการ สืบค้นค้นหา ว่าโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เมื่อรู้แล้วนักเรียนก็จะเกิดความซาบซึ้งนะครับซาบซึ้งว่าอ๋อ โรงเรียนที่เราศึกษาอยู่เนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน แล้วถามว่า ทำไมต้องสืบค้นด้วยนะครับคำตอบมาดูคำตอบนะครับว่า ทำไม ต้องสืบค้นด้วยนะครับ เพราะว่าประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันไปนะครับบางโรงเรียนเป็นโรงเรียน ที่เปิดใหม่ประวัติความมาก็ไม่ยาวนานนะครับ ส่วนบางโรงเรียนที่เก่าแก่เนี่ยแน่นอนที่สุดเลยว่า มีประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในโรงเรียนไหนไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวบุคคล สถานที่สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนในโรงเรียน นะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย ที่น่าจดจำและเพราะเป็นความภาคภูมิใจในโรงเรียนของเราบางโรงเรียนที่เกิดเป็นบางโรงเรียนนะครับเปิดมาเป็นร้อยปีสองร้อยปีแล้วนะครับผลิตนักเรียนนะครับ ผลิตบุคลากร ให้อะไรนะเขาเรียกมีชื่อเสียง ครับ บางคนก็จบไปจากโรงเรียนนั้นๆนะครับที่เปิดมายาวนานเก่าแก่แล้วได้เป็นข้าราชการได้เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับนี่ว่านี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องสืบค้นนะครับสืบค้นแล้วเกิดความภาคภูมิใจเกิดความรู้นะครับแล้วก็เกิด กระบวนการ ที่เป็นทักษะนะครับ ทีนี้แหล่งข้อมูลสืบค้นเนี่ย ในการค้นหาหลักฐานมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่ห้าข้อด้วยกันก็คือห้องสมุดประจำอำเภอ หรือว่า ห้องสมุดประจำจังหวัดนะครับนักเรียนนึกภาพออกไหมครับว่า แต่ละแห่งเนี่ยจะมีห้องสมุดอยู่ ในห้องสมุดเนี่ย ก็จะต้องมี ที่เก็บรวบรวมประวัติ ความเป็นมาของโรงเรียน หรือความเป็นมาของชุมชนนะครับ สถานที่ราชการต่างๆนะครับอาจจะมีร่องรอยหลักฐานอยู่ว่า สามารถให้นักเรียน ไปสืบค้นได้นะครับสามวัด หรือศาสนสถานในชุมชนนะครับวัดก็เป็น แหล่ง สืบค้นข้อมูลนะครับเพราะว่าบางวัดเนี่ยเก็บรวบรวมหลักฐานนะครับ ของชุมชนนะครับ มีตำรามี อะไรที่ เป็นเครื่องบ่งบอกว่า สามารถที่จะเป็นแหล่งข้อมูลได้นะครับ ข้อที่สี่ก็คือศูนย์วัฒนธรรมนะครับศูนย์วัฒนธรรมนี่เป็น แหล่งรวบรวมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ถ้านักเรียนอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลาเนี่ย มีศูนย์วัฒนธรรมอยู่นะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ นะครับ ข้างหน้าก็เป็นสนามช้างนะครับ ตรงนั้นแหละเป็นศูนย์วัฒนธรรม เก็บรวบรวมลำดับเหตุการณ์ของ ชุมชนนะครับ ชุมชนว่าแต่ละชุมชนเนี่ยมีความเป็นไปมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ เก็บรวบรวมตรงนั้นนักเรียนมีโอกาสก็ไป ค้นหานะครับ ค้นหาสืบค้นได้ ข้อที่ห้าก็คือ สถานที่สำคัญต่างๆในชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ นะครับ อาจจะเป็น แหล่งท่องเที่ยว นะครับแหล่งท่องเที่ยว หรือ สถานที่สำคัญ นะครับ ก็ ลอง หลับตาดูว่าในชุมชนเรามีหรือเปล่านะครับ ทีนี้วิธีการสืบค้นข้อมูล ของโรงเรียน และชุมชนเนี่ยก็มีลำดับขั้นตอนอยู่ ห้าประการด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือกำหนดหัวข้อเรื่อง ที่ต้องการศึกษา เช่น ความเป็นมาของโรงเรียน เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน เหตุการณ์สำคัญของชุมชน หรือประเพณีและ วัฒนธรรมที่สำคัญนะครับ แต่ละแห่งเนี่ย มันมีอยู่นะครับ เฉพาะ ไม่สามารถที่จะ อะไรก็เรียกลอกเลียนแบบกันได้นะครับ สถานที่หนึ่งมีวัฒนธรรม อีกสถานที่หนึ่งอาจจะไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องกำหนดหัวข้อที่ต้องการศึกษานะครับ เมื่อกำหนดแล้ว ข้อที่สองก็คือการรวบรวมข้อมูล และหลักฐาน นะครับ เมื่อเรากำหนด หัวข้อที่ต้องการศึกษานะครับ อะไรนะ ต้องมีการรวบรวม ข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้เป็นหลักฐานนะครับ หลักฐานนี้มีหลายประเภทนะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ เช่น หนังสือประวัติชุมชน หนังสือประวัติโรงเรียน หนังสือประวัติบุคคลสำคัญของท้องถิ่นนะครับ อันนี้เป็นหลัก นี่เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น วัดโบราณสถานพิพิธภัณฑ์นะครับ ภาพถ่ายของโรงเรียนของชุมชนนะครับ ในช่วงเวลาต่างๆกันนะครับ หมายถึงว่าถ่ายแล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ มีคำบันทึกว่ารูปถ่ายเนี่ยถ่ายเมื่อพ.ศ.เท่าไหร่นะครับ นี่คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรครับ ข้อที่สามก็คือสิ่งของเครื่องใช้ ซึ่งเก็บรวบรวมไว้ที่วัด นะครับ พิพิธภัณฑ์ หรือโรงเรียนเช่นตู้เช่นโต๊ะเก้าอี้แบบต่างๆ จานชามปิ่นโตเครื่องประดับเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ในการประกอบอาชีพนะครับ พิพิธถ้าเห็นชัดเจนก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่ละแต่ละที่เนี่ยก็จะเก็บรวบรวมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่ให้นักเรียนสามารถสืบค้นได้ ครับ ว่าคนในยุคนั้น ใช้อะไรในการประกอบอาชีพ ในการประกอบอาชีพนะครับ ใช้อะไรในการประกอบอาหารนี่เป็นเครื่อง มือนะครับในการที่จะ สืบค้นได้นะครับ ข้อที่สี่ก็คือการสอบถามจากผู้รู้ผู้อาวุโสและพระสงฆ์ในชุมชนนะครับนี่คือ หลักฐานนะครับ ประการที่สองนะครับส่วนหลักฐานประการที่สามก็คือการตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน เป็นการ ตรวจสอบข้อมูลหลักฐานที่รวบรวมได้มาว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เป็นหลักฐานที่ได้มาจากที่ไหน มีความเกี่ยวข้องกับโรงเรียนและชุมชนหรือไม่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็มันต้อง มาตีความข้อมูลและหลักฐานนะครับ เป็นการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลหลักฐานที่มีอยู่ ก็พบว่ามีความสำคัญเกี่ยวข้องกับโรงเรียนและชุมชนอย่างไรบ้างมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดโดยเปรียบเทียบกับหลักฐานอื่น หรือสอบถามจากผู้รู้นะครับ ประการที่ห้านะครับสุดท้ายก็คือการเรียบเรียง และนำเสนอข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้าและตรวจสอบความถูกต้อง มาเรียบเรียงตามประเด็นคำถามที่ตั้งไว้แล้วนำเสนอโดย วิธีการต่างๆเพื่อให้คนเข้าใจนะครับเช่นรายงาน เป็นการเล่าเรื่องทำเป็นแผ่นพับอ่านี่คือ วิธีสืบค้นนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อ รวบรวมหลักฐานนะครับ ตั้งหัวข้อแล้วก็เรียบเรียงเป็นแผ่นพับเป็นหนังสือเป็นอะไรเราก็มากำหนดเป็นไทม์ไลน์นะครับคือการใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนได้นะครับ เป็นวิธีการศึกษาที่นักเรียนสามารถทำได้ นะครับในวัยของนักเรียนนะครับ เส้นเวลาเนี่ยหมายถึง ระยะเวลาชั่วขณะ ความยาวนานที่มีอยู่หรือเป็นอยู่โดยกำหนดขึ้นเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีซึ่งจะบอกถึงเหตุการณ์และการสิ้นสุดของเหตุการณ์นั้นนะครับเราสามารถใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และชุมชนของเราได้เช่น ปีที่ก่อตั้งโรงเรียนปีไหน นะครับ ปีที่สร้างอาคารหลังใหม่ ปีไหน ปีที่เกิดอุทกภัยในชุมชนหรือโรงเรียนปีไหน หรือปีที่คนในชุมชนบูรณะอุโบสถ หรือ บูรณะ ซ่อมแซมมัสยิด นะครับของชุมชน หรือก่อกำแพงวัดใหม่นะครับ ที่มันขาดไปเพราะครูบังอยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นไทม์ไลน์เป็นเส้นทางเวลาที่จะบอกเล่าเหตุการณ์ว่า โรงเรียนของเรา ชุมชนของเรา ตั้งเมื่อไหร่ นะครับตั้งแล้ว มันมีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกเป็นตัว แสดงว่า ตั้งมานานแล้วนะครับ หรือตั้ง ปีไหน นะครับนี่สิ่งเหล่านี้เป็นเส้นเวลาที่ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และชุมชนได้เอาเอาละครับ สำหรับคลิปการสอนวิชาประวัติศาสตร์ในคลิปนี้ก็ มีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียน มีความ สนใจนักเรียนคุณครูขอแนะนำนะครับ ใน YouTube มันจะมีคลิปวิดีโอหรือวิดีโอ ที่มันเป็นการสอนนะครับ ของ การลำดับเหตุการณ์ในชุมชน หรือว่าการสืบค้นหลักฐานในโรงเรียนเนี่ยนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่สามารถให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากดูจบนะครับ ก็ คุณครู จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับซึ่งคุณครูก็ได้ฝาก ให้คุณครู แต่ละโรงเรียนนะครับให้ไปแจกนักเรียนว่า ใบงานนี้ นักเรียนหลังจากดูแล้วนักเรียนทำได้ไหมครับเป็นใบงานที่ง่ายๆสามารถดูแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครู ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ ส่งมาให้คุณครูได้ตรวจนะครับ แล้วก็ขอฝากก่อนจบนะครับ ขอฝากไว้ว่า ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ พวกเราต้องระมัดระวังนะครับขอย้ำนะครับว่าระมัดระวังเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์มัน มันรุนแรงยังไม่หายไปจากประเทศไทยนะครับ สำหรับประเทศอื่นไม่ทราบแต่ว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ยนะครับก็ มันรุนแรงเพราะฉะนั้น ออกจากบ้านนะครับ สวมแมส ครับล้างมือกับแอลกอฮอล์บ่อยๆ นะครับ แล้วก็ อยู่ห่าง นะครับอยู่ห่างอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง เมตร ครับ รักรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับขอฝากไว้ทั้งผู้ปกครองแล้วก็ทางโรงเรียนด้วยนะครับมีโอกาส ก็ได้เจอกันในวันเปิดเทอมนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูอนันต์ก็ขอสวัสดีครับ